ครับนักเรียนครับหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับเรียนรู้วัฒนธรรมในวันนี้นะครับสำหรับในเนื้อหาคาบเรียนนี้ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับสำหรับตัวชี้วัดสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยนี้ในบทเรียนนี้นักเรียนจะต้องสามารถวิเคราะห์ความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยได้แล้วก็เลือกรับวัฒนธรรมสากลได้นะครับอันนี้คือตัวชี้วัดการเรียนรู้ครับ ต่อไปนะครับคราวนี้มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนที่จะเรียนกันก่อนอื่นครับครูต้องถามก่อนว่านักเรียนครับเห็นสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไทยในโรงเรียนของเราบ้างหรือรอบๆตัวหนูบ้างนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลาคิด10วิละกันนะครับหรือจะกด pause หยุดไว้ลองคิดดูครับ คราวนี้มาดู สิ่งใดบ้างครับที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไทยนะครับดูจากภาพนี้ก็ได้ครับภาพนี้สิ่งที่เห็นนักเรียนเห็นอะไรบ้างเป็นความเป็นไทยอย่างสิ่งที่ครูเห็นตอนนี้ที่สะท้อนถึงความเป็นไทยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเป็นหลังคาเรียกว่าเหมือนกับศาลาไทยถูกไหมนะครับเป็นอาคารทรงไทยรูปลักษณ์ทรงไทยหรือสิ่งต่างๆที่สะท้อนถึงความคิดความเชื่อของคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตรงไหนดี เช่นตรงนี้ละกันนะครับศาลต่างๆนะครับรวมถึงความเชื่อเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอันนี้คือสิ่งสะท้อนที่เห็นถึงความเป็นไทยที่อยู่ในโรงเรียนเราจริงๆแล้วมันมีอีก เยอะแยะมากมายที่สะท้อนถึงความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การประกวด เช่นที่ผ่านมาด้วยก่อนประกวด การทำกระทงถูกไหมครับนอกเหนือจากการทำกระทงมีอะไรอีก การประกวดพิธีพานไหว้ครู แบบนี้ครับที่เป็นการพูดถึงสะท้อนถึงความเป็นไทยต่างๆจริงๆแล้วมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ครูยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับตื่นตอนเช้าเข้ามาโรงเรียนถูกไหมครับก็ต้องมีการไหว้ต่างๆในตรงแถวตรงนี้ใช่ไหมนะครับทำความเคารพคุณครูทำความเคารพ สิ่งสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่นักเรียนเคารพและนับถือถูกไหมครับไหว้ศาลปู่ไหว้พระอะไรต่างๆคราวนี้นอกเหนือจากความเป็นไทยที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับความเป็นไทยอยู่รอบๆตัวเราเลยด้วยซ้ำนะครับหากมองไกลเข้าไปอีกมองนอกรั้วโรงเรียนของเราไปอีกนะครับอะไรบ้างที่สะท้อนถึงความเป็นวัฒนธรรมนะครับความเป็นไทยเช่นใกล้เคียงกับ โรงเรียนเรานะครับก็มีเรื่องของชุมชนตลาดน้อยนะครับที่พูดถึงวัฒนธรรมคนจีน นะครับจะสังเกตได้ว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยยิ่งเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเพราะเป็นโรคระบาดโควิดใช่ไหมครับก็นักท่องเที่ยวอาจจะลดน้อยลงไป อันนี้ชุมชนตลาดน้อยก็สะท้อนถึงในเรื่องของชุมชนคนจีนนะครับที่อยู่ละแวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับนี่ผมพูดสั้นๆแล้วกันตลาดน้อยหรือเลยตลาดน้อยไปอีกแถบโรงเรียนเรานะครับก็จะมีเรื่องของเยาวราชถูกไหมครับที่เป็นเขตการค้าเป็นศูนย์การค้าที่สำคัญต่างๆเยาวราชสำเพ็งพหุรัตน์อะไรต่างๆอันนี้เป็นการพูดถึงวัฒนธรรมที่อยู่รอบๆตัวหนูนะครับรอบๆตัวของนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมจีนหรือเลยไปอีกแถวโรงเรียนเราเขตบางรักแถวบางรักใช่ไหมครับก็จะมีในเรื่องของ ชุมชนที่เป็นหลากหลายเชื้อชาติศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามถูกไหมครับศาสนาคริสต์นะครับหรือศาสนาพุทธก็ดีนะครับอย่างเช่นชุมชนวัดม่วงแคก็จะมีหลากหลายทางด้านความเชื่อความคิดนะครับที่คุณยกตัวอย่างไปคราวนี้มาดูครับคำว่าวัฒนธรรมแปลว่าอะไรวัฒนธรรมนะครับหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นครับ สำคัญมากตรงนี้คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อความเจริญก้าวหน้านะครับของสังคมนั้นๆซึ่งสิ่งที่สำคัญคือความเป็นเอกลักษณ์ของสังคมนั้นๆนะครับสังคมนั้นๆคุณยกตัวอย่างเช่นเป็นสังคมคนจีนสังคมคนไทยสังคมของชาวมุสลิมก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปคราวนี้ เอกลักษณ์ของสังคมนั้นๆจะถูกถ่ายทอดครับ ถ่ายทอดไปยังสู่คนรุ่นหลังแล้วก็ถ่ายทอดต่อไปนะครับบรรพบุรุษถ่ายทอดต่อมาเรื่อยๆอีกทั้งเป็นในเรื่องของแบบแผนในการดำเนินชีวิต มีอะไรบ้างที่เป็นในเรื่องของถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นหลังที่ยังเห็นได้ชัดเช่นในเรื่องของการไหว้คุณยกตัวอย่างเอาภาพนี้มาแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของการไหว้เป็นการแสดงความเคารพ ต่อในเรื่องของผู้ที่มีอาวุโสมากกว่าทุกสังคมจะเป็นแบบนั้นในเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันในเรื่องของผู้ที่มีอายุน้อยกว่าก็ต้องไหว้ผู้ที่มีอายุมากกว่าอะไรแบบนี้อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ฟังครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปประเภทของวัฒนธรรมอะไรบ้างที่เป็นประเภทของวัฒนธรรมมีอยู่หลากหลายประเภทเลยนักเรียนมักจะเจอในข้อสอบ O-NET นะครับที่มักจะถามว่าอะไรคือประเภทของวัฒนธรรมอันนี้มันคือประเภทไหนมักจะเจอในข้อสอบนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังละกันนะครับอย่างเช่นคติธรรมครับ คติธรรมหมายถึงคำสอนครับ ที่ได้มาจากหลักธรรมทางศาสนานะครับเป็นอะไรบ้างนะครับที่เป็นหลักธรรมจากทางศาสนาเช่นในเรื่องของ ทุกศาสนามีคำสอนที่เหมือนกันคือในเรื่องของการให้ทำความดี ถูกไหมครับทำความดีนี่ กว้างมากเลยนะครับกูยกตัวอย่างเป็นศาสนาพุทธละกันในเรื่องของการที่จะมีหลักธรรมที่เข้ามายึดเหนี่ยวในการใช้ชีวิตเช่นในเรื่องของอริยสัจสี่ นะครับอริยสัจสี่พูดถึงทุกข์สมุทัย นะครับนิโรธ แล้วก็มรรค นะครับเรามาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างไรพูดถึงความเป็นเหตุ นะครับความเป็นผลวิธีการอะไรต่างๆทุกข์ก็คือเรื่องของความไม่สบาย นะครับสมุทัยก็คือเหตุ นะครับ นิโรธก็คือสภาวะที่ความทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจครับมันหายไปนะครับก็คือสภาพพ้น ทุกข์ นะครับส่วนมรรคก็คือวิธีการ อันนี้คือคติธรรมอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับที่ได้มาจากในเรื่องของหลักธรรมทางศาสนาหรือจะเป็นหลักธรรมอื่นๆอีกเช่นในเรื่องของการที่ จะประสบความสำเร็จยกตัวอย่างเป็นเรื่องของหลักธรรมที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ นะครับอิทธิบาทสี่หลักธรรมที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ นะครับก็จะมีเรื่องของฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังฉันทะ คือ ความรักนะครับวิริยะ คือความ อดทน ครับจิตตะคือความจดจ่อ วิมังสาคือการนำมาแก้ไข นะครับ จะประสบความสำเร็จได้อย่างเช่น การที่จะ เป็นนักธุรกิจละกัน นะครับเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องมี หลักธรรมนี้เข้าไปเกี่ยวข้องเช่นในเรื่องของการประกอบธุรกิจที่จะ สำเร็จได้ เช่นครูยกตัวอย่างเป็นใครดี เป็นหนังเรื่องนี้แล้วกันไม่รู้ว่านักเรียนเคยดูหรือเปล่านะครับเรื่องของวัยรุ่นพันล้านที่พูดถึงสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับถ้าใครเคยดูนะคุณต๊อปถูกไหมครับจะประสบความสำเร็จได้เป็นนักธุรกิจขนาดที่เรียกว่าร่ำรวยได้ก็ต้องมีความรักในอาชีพนั้นก่อนอย่างเช่นการทอดสาหร่ายกว่าจะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ต้องรักในอาชีพที่จะเป็นนักธุรกิจถูกไหมครับก็ต้องมีความอดทนนะครับในการที่จะไปกู้ยืมเงินกว่าจะผ่านกว่าจะอะไรกว่าจะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นได้ก็ต้องมีการจดจ่อครับมีการทดลองแล้วก็มีเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขสูตรสาหร่ายต่างๆเพื่อให้มันดีขึ้นเพื่อให้มันสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคอันนี้แหละครับคือ หลักธรรมนะครับที่ใช้ในการของการดำเนินชีวิตที่ได้มาจากหลักธรรมทางศาสนานี่ครูยกตัวอย่างเป็นเรื่องของศาสนาพุทธนะครับ ต่อไปเนติธรรมนะครับเนติธรรมสั้นๆเลยครับเนติเป็นการพูดถึงกฎ นะครับเป็นการพูดถึงกฎระเบียบกฎหมายข้อบังคับต่างๆนะครับเพื่อควบคุมพฤติกรรมนะครับสมาชิกของคนในสังคมนะครับอย่างเช่นช่วงนี้ก็มันจะเป็นเรื่องของ โควิดถูกไหมครับก็จะมีเรื่องของการกักตัว ถูกไหมการกักตัวทั้งหมด 14 วัน การเดินทางอะไรต่างๆ รวมถึงกฎระเบียบอะไรต่างๆ ที่นักเรียนเจอ อย่างเช่นเป็นเรื่องของกฎระเบียบของโรงเรียน นะครับ อันนี้คือใช้เพื่อต้องการควบคุมพฤติกรรมสมาชิกภายในสังคมเพื่อให้เกิดสิ่งเดียวคือความสงบ นะครับ ความเรียบร้อย ตรงนี้เลยครับ อันนี้เรียกว่าเนติธรรม วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับกฎข้อบังคับตลอดจนใหญ่ที่สุดคือเรื่องของกฎหมายนะครับ ประเภทต่อไปเรียกว่าสหธรรมนะครับ สหธรรมเป็นเรื่องของวัฒนธรรมทางสังคมเพื่ออยู่ร่วมกันนะครับ ด้วยความที่เป็นระเบียบมารยาทนะครับ ใช้ติดต่อภายในสังคม เช่น ครูเคยยกตัวอย่างเป็นเรื่องของจารีต นะครับ จารีตหรือวิถีประชา สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับสองสิ่งนี้มีลักษณะที่เหมือนกันนี่ครูเคยพูดไปแล้วถูกไหมครับ เป็นเรื่องของการที่ทำไปแล้วอาจจะไม่ถูกลงโทษที่เรียกว่ามีการลงโทษอย่างรุนแรง อาจจะถูกลงโทษทางสังคมนะครับ เช่นในเรื่องของการถ้าย้อนกลับไปเป็นเรื่องสองเรื่องนี้นะครูยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการเข้าแถวซื้ออาหารถูกไหมครับ เข้าแถวซื้อของ หรือจะเป็นเรื่องของการนั่งในที่สาธารณะถูกไหมถ้าจำกันได้นะ นั่งที่สาธารณะ บนรถ สาธารณะนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของถ้าจำกันได้จะเป็นเรื่องของคุณนึกก่อน เป็นเรื่องของฮอร์โมนถูกไหมครับ ที่นางสาวเจนจำได้ไหมนางสาวเจนนี่แหละครับ เป็นการพูดถึงวัฒนธรรมสังคมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีมารยาทหรือเป็นระเบียบที่ใช้ในการติดต่อภายในสังคมนั้นๆนะครับ อันนี้คือสหธรรม ต่อไปวัตถุธรรมนะครับ วัตถุธรรมเป็นเรื่องของด้านสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่มองเห็นนะครับและสัมผัสได้ อย่างเช่น วัฒนธรรมด้านสิ่งประดิษฐ์ที่ไทยมีแต่ต่างประเทศไม่มีตัวอย่างเห็นได้ชัดเลยเอาเป็นความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาแล้วกันเป็นเรื่องของวัด ถูกไหมครับ เป็นเรื่องของเห็นได้ชัดอีกเป็นเรื่องของ อะไรอีกเดียที่เห็นได้ชัดเป็นเรื่องของรถแล้วกัน รถที่ใช้ในการทำการเกษตรถูกไหมครับ ของไทยก็มีเมื่อก่อนไทยไม่ได้ใช้รถด้วยเมื่อก่อนไทยใช้เป็นในเรื่องของเป็น เขาเรียกอะไรเป็นสัตว์ละกันเป็นควายใช้ควายไถนาอะไรแบบนี้นะครับ ที่มองเห็นได้และสัมผัสได้ หรือจะเป็นเรื่องของประติมากรรมสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นว่า สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่เกิดในสังคมนั้นนะครับ มีความที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องของลักษณะทางวัฒนธรรมบ้างนะครับ ลักษณะทางวัฒนธรรมมีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ วัฒนธรรมเกิดจากการเรียนรู้ของมนุษย์นะครับ โดยที่ของมนุษย์เนี่ยมันเกิดจากการเรียนรู้ของมนุษย์เพราะว่าอะไร มนุษย์รู้จักการที่เรียกว่าลองผิดลองถูก เมื่อเกิดการลองผิดลองถูกแล้วสังคมนั้นๆเกิดการเขาเรียกว่าเอามาปรับใช้ นะครับ ยกตัวอย่างเป็นเรื่องของ การสร้างเครื่องมืออะไรต่างๆนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ตั้งแต่ยุคก่อนนั่นเลยครับ เป็นเรื่องของการใช้หินก็ดีครับ ใช้เหล็กก็ดี ใช้สำริดก็ดี อันนี้นะครับ เกิดจากการที่มนุษย์เรียนรู้แล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ เป็นข้าวของเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ ก็สืบทอดต่อๆกันมาแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ อันนี้คือเกิดจากการเรียนรู้ ต่อไปเป็นมรดกของสังคมครับที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น อันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ เป็นเรื่องของเอกลักษณ์นะครับ หรือลักษณะเด่นของสังคมนั้นๆ แล้วสุดท้ายก็คือสืบทอดต่อๆกันมา ครูยกตัวอย่างเป็นเรื่องของ วัฒนธรรมที่เห็นได้ชัดคือ เป็นเรื่องอะไรดีเอ่ย เป็นเรื่องของการค้าขายก็ได้ครับ เป็นเรื่องของการค้าขายของแถวโรงเรียนเราแล้วกัน ทำไม บังถูกไหมครับ บังขายอะไรบ้าง นึกในใจครับ บังขายโรตี บังขายอะไรอีก บังขายผ้า ถูกไหมครับ ทุกวันนี้นักเรียนก็ยังจะเห็นได้อยู่ว่า ก็จะมีบังที่เป็นชาวอินเดียหรือชาวศรีลังกาอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็จะมีอาชีพทั้งเรื่องของขายโรตีนะครับ ขายผ้า ขายชาชัก หรือขายอะไรต่างๆ หรือถ้าเป็นคนจีน นะครับ เป็นมรดกของสังคมจากรุ่นสู่รุ่นคือคนจีน คนจีนจะเก่งมากครับในเรื่องของการที่จะ ค้าขาย ถูกไหมครับ จะมีหัวการค้าที่ดีนะครับ นี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องของจากรุ่นสู่รุ่น นะครับที่เห็นได้ชัด ต่อไปนะครับ ลักษณะทางวัฒนธรรมอีกก็เป็นเรื่องของแบบแผนในการดำเนินชีวิต ซึ่งแต่ละสังคมก็มีวัฒนธรรมหรือแบบแผนการดำเนินชีวิตที่ แตกต่างกันออกไปเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเป็นเรื่องของคนจีน แบบแผนในการดำเนินชีวิตโอ้โหเห็นได้ชัดมากเลยนะครับครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้แล้วครับว่าคนจีนเนี่ยจะมีในเรื่องของเก่งเรื่องของการค้าถูกไหมครับ คนไทยนะครับก็มีความขยันขันแข็ง แต่ในภาพนี้ก็จะเห็นสิ่งที่แตกต่างกัน นะครับ แบบแผนในการดำเนินชีวิตนะครับ เช่นในเรื่องของสองภาพนี้คืออะไรเอ่ย เรื่องของการแต่งกายครับ การแต่งกายนะครับ แต่ละสังคมก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นคนจีนเป็นเรื่องของการใส่กี่เพ้าถูกไหมครับ คนไทยอาจจะเป็นเรื่องของการนุ่งสบายนะครับ นุ่งห่มแบบนี้ แล้วก็เป็นเรื่องของ ชุดนะครับ นุ่งโจงกระเบนหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมการแต่งกายก็แตกต่างกันออกไปนะครับ คนไทยเมื่อก่อนไม่สวมเสื้อผ้าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนหรือด้วยสภาพอากาศที่มันไม่เอื้ออำนวย หรือ วัฒนธรรมอื่นๆ การแต่งกายก็แตกต่างกันออกไป ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะภูมิประเทศ หรือลักษณะของการดำเนินชีวิตที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ 4 ลักษณะทางวัฒนธรรมนะครับ มันต้องเป็นสิ่งที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ เป็นภาพของวัดวัดหนึ่งนะครับ ปรากฏอยู่ใน เหรียญที่เราใช้นะครับ คือเหรียญอะไรเอ่ย ให้เวลาคิดครับ เป็นความรู้ทั่วไปนะครับ เหรียญอะไรเอ่ย คำตอบคือเหรียญ2บาทนะครับ วันนี้คือวัดภูเขาทองถูกไหมครับ รอบๆวัดภูเขาทองนะครับ เมื่อก่อนนะครับ การสัญจรนะครับ วัฒนธรรมของไทยก็ได้นี่เป็นภาพของประเทศไทยถูกไหมประเทศไทยเมื่อก่อนนะครับ เรื่องของการสัญจรอะไรต่างๆ ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ เรื่องของการสัญจรในเรื่องของทางน้ำ นะครับ เป็นเรื่องของทางเรือ มันเปลี่ยนแปลงได้ครับ เมื่อมีวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา ฉะนั้นเรื่องของการสัญจรทางเรือก็ต้องอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้สอดคล้องกับต่างชาติมากยิ่งขึ้น เพื่อความเป็นเขาเรียกว่ามีการพัฒนาบ้านเมืองมากยิ่งขึ้น ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเป็นเรือ จากเรือก็ปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องของทางบก เป็นรถยนต์ เป็นรถลาก เป็นอะไรก็ว่ากันไป ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าแล้วถูกไหมครับ ต่อไป 5 ครับ ลักษณะทางวัฒนธรรมต่อมา เรียกว่าเป็นรูปแบบทางความคิดร่วมกันของภายในสังคมครูเอาภาพนี้มาอย่างเช่นเป็นเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการทานอาหาร เมื่อก่อนคนไทยนักเรียนดูหนังดูละครเห็นไหมครับ เห็นได้ชัดว่าคนไทยรับประทานอาหารด้วยอะไรเอ่ย ด้วยอะไรครับ ด้วยมือถูกไหมครับ ด้วยมือนะครับ ฉะนั้นแต่ละสังคมก็มีเรื่องของรูปแบบความคิดร่วมกันของสมาชิกในสังคมว่าจะใช้อะไรดีอย่างเช่นคนจีนคนญี่ปุ่นนะครับ ก็ใช้เป็นเรื่องของตะเกียบในการรับประทานอาหารนะครับ หรือเป็นชาติตะวันตกที่มีช้อนส้อมมีมีดมีแก้วน้ำอะไรต่างๆ อันนี้คือความคิดร่วมกันของสมาชิกในสังคมพูดถึงความเหมาะสมนะครับ ให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตนั่นเอง ต่อไปครับความสำคัญของวัฒนธรรม คราวนี้วัฒนธรรมสำคัญอย่างไรบ้างนะครับทำไมเราต้องมีวัฒนธรรม อันดับแรกครับ วัฒนธรรมเป็นเครื่องสร้างระเบียบให้แก่สังคม สร้างอะไรบ้างครับ สร้างความคิด ความเชื่อ ค่านิยมต่างๆ ที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ที่ เรียกว่าทำร่วมกันและจะเกิดความดีงามนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของอะไรเอ่ย นึกย้อนกลับไปครับ ประเภทของวัฒนธรรมเป็นเรื่องของ เนติธรรม ถูกไหมครับ ที่เป็นเรื่องของการสร้างความระเบียบต่างๆ สร้างความคิด สร้างความเชื่อ สร้างค่านิยม อันนี้ค่านิยมครูเคยพูดไปในหน่วยที่1นะครับ ที่พูดถึงค่านิยมของคนไทยถูกไหม ที่ต้องการให้ลูกเรียนแบบนู้น เรียนแบบนี้ ทำแบบนี้แล้วมันจะดี อันนี้แหละครับ เป็นเรื่องของความสำคัญที่เป็นเครื่องสร้างระเบียบให้แก่สังคม ต่อไปทำให้เกิดความเป็นเอกภาพครับ พูดถึงความเป็นปึกแผ่น ความจงรักภักดี อันนี้พูดถึงความสามัคคี ถ้าเป็นใน เห็นได้ชัดก็คือเป็นเรื่องของ ความ จงรักภักดีต่อ สถาบันนะครับ สถาบันที่เราพูดถึงคือสถาบันของพระมหากษัตริย์ที่เรามักจะได้ยินกันเสมอว่า พระมหากษัตริย์ที่พูดถึงว่าพระมหากษัตริย์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาตินะครับ อันนี้แหละครับเพื่อความเป็นปึกแผ่นหรือนะครับวัฒนธรรมไทยที่เห็นได้ชัดอีกครูเอาภาพนี้มา เป็นการพูดถึง ตัวละครตัวหนึ่งครับ ที่เขามองเห็นว่ากระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่า มันจะเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าไม่เหมาะสมละกัน เป็นโฆษณาตัวหนึ่งเรื่องของเที่ยวไทยมีเฮนะครับ ที่พูดถึงตัวละครนั้นเรียกว่าทศกัณฐ์ที่มารณรงค์หรือโฆษณาให้ท่องเที่ยวประเทศไทย แต่ปรากฏว่ามันมีภาพหนึ่งที่คิดว่ากระทรวงวัฒนธรรมคิดว่าไม่เหมาะสมนะครับ อาจจะเกิดทำให้เกิดความเข้าใจผิด อาจจะเกิดทำให้เกิดความและความแตกแยกหรืออะไรประมาณนี้ละกันนะครับพูดถึงทศกัณฐ์ที่ไปหยอดขนมครกหรือทำอะไรที่มันไม่เหมาะสม อันนี้นะครับ พูดถึงความเป็นเอกภาพ ความจงรักภักดี หรือความยึดเหนี่ยวทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี เพื่อไม่ให้เกิดความแตกแยก พูดถึงความไม่เหมาะสม ความเหมาะสมต่างๆนะครับ อันนี้คือความสำคัญในข้อที่2 ความสำคัญข้อต่อไปคือข้อที่3 เป็นตัวกำหนดรูปแบบของสถาบันนะครับ อันนี้ก่อนจะไปภาพนี้ ครูพูดถึง วัฒนธรรมไทยละกันนะครับ รูปแบบของสถาบันครอบครัว ถ้าเป็นของคนไทยครับ จะให้พูดถึงการที่มีคู่ครองที่ คู่เดียวพอนะครับ ก็มีแค่สามีกับภรรยาก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นสังคมอื่นๆ ครูยกตัวอย่างเป็นรูปแบบสถาบันครอบครัวของในประเทศหนึ่งประเทศทิเบตละกัน นะครับ ที่เขาพูดถึงว่าสามารถมี ผู้หญิงคนเดียวครับ สามารถมีหลายสามีได้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวกำหนดรูปแบบของสถาบัน โอ้โห แต่ถ้าเป็นในประเทศไทยก็คงเรียกว่าถูกสังคมในเรื่องของสังคมลงโทษ ในเรื่องของความไม่เหมาะสมนะครับ อันนี้คือรูปแบบของสถาบันครอบครัวที่ยกตัวอย่างให้ฟัง ต่อไป เป็นเครื่องมือในการช่วยแก้ปัญหานะครับ และตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ อันนี้ความสำคัญของวัฒนธรรม คือการประดิษฐ์และคิดค้น นะครับ ภาพนี้จะเห็นได้ว่าเป็นภาพของเด็ก ไทย ถูกไหมครับ เด็กไทยที่เป็นการสะท้อนถึงการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการประดิษฐ์คิดค้นเพื่อที่จะ ใช้การที่จะดำรงชีวิตและให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทุกวันนี้ก็อาจจะแทบจะไม่เห็นแล้ว เพราะว่าอุปกรณ์ในการที่จะจับปลานะครับ อันนี้อาจจะใช้ฉมวกถูกไหมครับ ในการที่จะจับปลา แล้วก็มีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมานะครับ ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด อาจจะเป็นเรื่องของแหนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ อวน ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นเรือประมงแล้วเพื่อที่ต้องการคิดประดิษฐ์คิดค้นเพื่อให้ได้ปริมาณที่มันมากยิ่งขึ้น ต่อไปครับ ความสำคัญต่อไปพูดถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนชนชาตินั้นๆนะครับ เช่นเรื่องของการทักทายนะครับ การทักทายของแต่ละชนชาติก็แตกต่างกันออกไป คนไทยก็ไหว้ถูกไหมครับ คนญี่ปุ่นโค้งคำนับจับมืออะไรต่างๆนะครับ หรือชนเผ่าอะไรต่างๆ อาจจะมีการกระโดดนะครับ แล้วก็เปล่งร้องเสียงวาจาอะไรต่างๆ ก็แตกต่างกันออกไป หรือเป็นชนชาติฝรั่งเศสนะครับ ก็มีการชนชาติตะวันตกแล้วกันอาจจะเป็นเรื่องของการเอาแก้มนะครับมาเขาเรียกว่าอะไรมาถูกกันมาโดนกันอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทักทาย หรือเป็นการจับมืออะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือความสำคัญที่สะท้อนถึงความเอกลักษณ์ของคนในชาตินั้นๆอีกอันนึงอาจจะเป็นเรื่องของภาษาถูกไหมครับ ภาษาเนี่ยก็สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของคนชาตินั้นๆเลยนะครับ ที่เป็นสากลอาจจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษ ใช่ไหมครับ ที่เป็นสากลเลยคนส่วนใหญ่ใช้กัน หรือถ้าเป็นคนไทยก็มีอักษรไทยครับ ที่เห็นปุ๊บ นี่ไงประเทศไทยนะครับ นี่ไงประเทศญี่ปุ่น นี่ไงประเทศจีน ก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นชนชาตินั้นๆ สะท้อนให้เห็นก็คือ ฉันไม่เหมือนใครอ่ะ ถูกไหมครับ ต่อไป นะครับ สรุปครับ เราจึงต้องมีวัฒนธรรมหรือไม่นะครับ อันนี้ครูสรุปให้ฟัง สุดท้ายเราต้องมีวัฒนธรรมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวัฒนธรรมนะครับ มันเป็นวิถีชีวิตของบุคคล แล้วก็เป็นแนวทางครับในการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วก็สิ่งที่ สร้างความมั่นคงของชาตินะครับ เป็นตัวกำหนดของชนชาติ เผ่าพันธุ์นะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ ของชนชาตินั้นๆ ของสังคมนั้นๆ พูดถึงรากเหง้า แล้วก็พื้นฐานของความเป็นสังคมนั้นๆ ซึ่งสืบทอดมาจากบรรพบุรุษของตัวเองครับ สำหรับในคาบนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคาบนี้จะเป็นการพูดถึงวัฒนธรรมเบื้องต้น ความสำคัญ ประเภทของวัฒนธรรมครับจบคาบนี้ครับ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะครับ แล้วก็ส่งตามระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ